คำว่าผ้าห่มใช้คำศัพท์ว่า blanket เดี๋ยวเรามา
Blanket.
duet กันนะคะ พี่มิจะเป็นแอร์และให้หลายๆคนเป็นผู้โดยสารเอ่ยขอผ้าห่มบนเที่ยวบินค่ะ
โอเคค่ะ
How are you? How is your flight going?
It's quite cold. May I have a blanket, please?
I beg your pardon?
May I have a blanket, please?
Oh, you're feeling cold and you need a blanket.
Yes, please.
Certainly. This is your blanket. Enjoy the rest of the flight.
Thank you very
That, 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 that's my shit, that's my wave. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't.
ฆ่ามันสิ ฆ่ามัน แล้วเธอก็ทำสำเร็จ สำเร็จ เธอเก่งมากมิสซิสสอน
พยานอยู่ในความสงบด้วย
ฆ่ามัน ต้องฆ่ามันสิ
พาออกไป
ต้องฆ่ามัน
ให้หมอดูอาการด้วย
ต้องทวงความยุติธรรมคืนมา ฆ่ามันเฮ้ยเอาไปทำไม ดิฉันไม่ได้บ้ามิสซิสสอนก็ไม่ได้บ้า เราสองคนปกติดี นี่คือสิ่งที่ต้องทำ เราต้องทวงความยุติธรรมคืนมา ฆ่ามัน ฆ่ามัน
พาออกไปรีบพาออกไปเร็ว
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
พาออกไป
ฆ่ามันเธอเก่งมากมิสซิสสอน เธอเก่งมากมิสซิสสอนเธอเก่งมาก เธอทำสำเร็จแล้ว เธอทำสำเร็จแล้วมิสซิสสอน
รีบพาออก
เองมีผัวหรือยังจ๊ะ
No, no.
ตอนนี้พักอยู่ที่ไหนเนี่ย
A B C D.
อ๋อ พักอยู่ที่ เอ บี ซี ดี เราออกไปหาผัวกันนะ
Okay, bye.
คุณรู้ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเก็บพลังแห่งความเป็นไปได้ เป็นไปได้ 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 ตอกหลักฐาน ตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจใช่เลย ลงมือทำตอกย้ำตอกย้ำตอกย้ำเชื่อมั่นเชื่อใจไว้ใจลุยเลยสุดใจ เบิกบานเห็นเป้าหมายมีพลังทรงพลังอ้าวยาอู้ชมเชียบอุปสรรคทำอะไรกูไม่ได้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดบ้าบอคอแตกยาฮูยิ่งเบิกบานยิ่งได้ยิ่งสำเร็จยิ่งได้โอ้ยิ่งสร้างคุณค่าให้กับผู้คนกูยิ่งร่ำรวย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้